สักเล็กน้อย
เอาละครับผมแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านแล้วนะครับผมนี่ผมเรียวทอยนั่นเองวันนี้ผมอยู่กับคุณเปอร์นะครับ แล้วตอนนี้เขากำลังเต้นท่าอะไรอยู่ไม่รู้ครับป่าครับ
อะไร
อันนี้ผมอยู่ใน map รถบัสทะเลทรายนะครับ ใน map นี้
เราจะเกิด
เราจะมาเอาชีวิตรอด
ในนี้เนี่ยมีครอบครัว
ให้ถึงไป
เกิดกับพวกเขาแบบ
อ๋อ
เหตุการณ์ ตรงกับเหตุการณ์เดียว
โอ้โห
ที่ตัวเองเนี่ยไปกด
เขาเล่นปีนหลังคาแล้วครับก็ อันดับแรกก็สับคันโยกนะครับแล้วก็มันก็จะเดินหน้าเองครับ
ให้ตัวเอง รอดอยู่และตัวเอกก็มุ่งหน้ามาที่นี่อย่างทันทีซึ่งมันแสดง
เอาเปิ้ลมาไหน
ที่รอดชีวิต
โอ้โหอยู่นี่เหรอ
เหลือพวกเขา คุณไหมครับมันเหมือนกับเหตุการณ์เดียวกันที่
เป็นไรนะ
PW เนี่ยทำการ
คน
คนเนาะ
ร้องเรียนเรื่องความปลอดภัย
คนละ
แคทแนปเนี่ย
คน
คน
ทำ
บ้า
ธรรมดา
แต่ค่าที่พวกเขาไป
เอา
โอ้
คนใน เป็นก็คือในจดหมายร้องเรียนนั้น
มึงทำอย่างนั้นกูก็ทำอย่างนี้จบละ
ชื่อคนที่แคทแนปทำการสังหารไปแล้วก็มีการไล่ลิสต์ชื่อ
เหลือจะเชื่อ
คนจริงๆคือเพื่อนร่วมงานของฉันไม่ใช่ของที่พังเมื่อไหร่ก็หาคนมาแทนได้
สารมุ ค่า
นี่คือความตั้งมั่นครับที่ PW เนี่ยไม่อยากจะ
เปิ้ลไปไหนเหรอ
มันก็มีความ relate
อะไร
งาน
โมดิพายโยโอเค
งาน อุ้ย
ที่ตัวเองเคยทำ
โอ้เขาไปไหนแล้วอ่ะโอ้โห ผมต้องรอมาละ
แต่ว่าตัวเองเนี่ย
วิ
น่าจะมีความ
่
กระบวนการความคิดของตัวเองได้เชิงก็คือคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าแต่ว่าเห็นเป็นภาพเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถย้อนมาในจุด checkpoint
นี่
ก่อนที่
ต้องหาเต้นนี้ต้องหาเต้นนี้นี่
เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถตายได้เลยอะไรประมาณ
ถ้าเต้นนี่มัน
สุดๆให้
โคตรๆเลยพี่ผม เฮ้ยเพนกวิน
ที่สุดผมคิดว่าสาเหตุที่ตัวเอกไม่ตายสักทีเนี่ย
นี่
ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเพราะค่อนข้างน่าแปลก
รู้จักเปาเด็กหมดตัว
ครับที่ตัวทดลองอย่างในตัวเลือกที่จะฆ่าตัวเองตั้งแต่ต้น
เฮ้ยเขา
ยิ่งถ้าเจอ
มีคนนอนวันนี้ครับ โอ้โหนี่ หัวน่าจะแข็งหน้าดูเลย ก็จะมานอน มีโซดานะผม เดี๋ยวมา
ช่างมันก่อนครับประเด็นก็คือการที่ตัวเอกของเรานั้นเป็นนักชีววิทยาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทดลองมากๆด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ make sense ครับที่เขาจะทำการทดลองกับตัวเองได้นะแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าในตอนที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวอย่าง chapter ที่4ก็ไม่ได้โผล่มาให้เราได้ดูเลยดังนั้นในเรื่องจะ
เฮ้ยผมก็เห็นคุณเปอร์เขาทำอะไรบางอย่างนะครับ เขากำลังทุบกระจก
แต่ว่า
แต่เขาซื้อไม่สำเร็จนะ นี่เขาต้องผมนี่
จริงแล้วเนี่ยมันจะ
โอ้ย
เกิดครับ มาดูนะว่า
โอ้
สร้างมันไหนจุดล้มเด็กโรงงาน
เปอร์เปอร์ เปอร์เปอร์มึง น้ำหนักเท่าไหร่วะนะ
การรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
อะไร
น้ำหนักมันเท่าไหร่ทำไมตัวเบาจัง
ที่เคยทำไปเลยน่าจะดีกว่าปัญหาก็คือผมเคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้ไงดังนั้นก็อาจจะโพสจุดนี้ไปยาวครับเอาจนกว่าตัว มาก็ได้ เมื่อไหร่ผมก็จะทำสรุป
ตอนนี้เงินรวมได้ประมาณไหนไม่รู้
ตั้งแต่ จนถึง chapter 3เลยเอาแบบสรุปเรื่องยาวๆไปเลยนะครับ
ฮะ
แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นครับ
ไอ้เปอร์เปอร์เปอร์โคลาอากาศคืออะไรวะ
ผม
อะไร
ลองแดกไหมโคลาอากาศอะ
ไหนอยู่ไหนนะ
ไอ้ที่ซื้ออะ
ไม่ต้องหรอก ไม่คุ้ม ดื่มแล้วกัดเป็นท้องไงตัวพองแตกระเบิดมุมบอลโบ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ครับถั่วนะครับ
เอ๊ะ
enjoy ครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยถั่วนี่มันรสชาตินี่มันแบบโอ้
เฮ้ย
เองโอ้โหผมบอกเลยตอน เพื่อนอยากดู จะตกเลย
รสชาตินี่มันโอ้ ว่าแล้วอะ
โอ้โห
enjoy ครับผม
และใช่ครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับสัตว์เสรี SCP พลังสูงที่สุดในด้านการทำลายครับและในระหว่างทางผมก็บอกถึงพลังของด้วยครับ ก็แบ่งออกมาเป็นระดับพระเจ้า ใช้
โอ้
ก็
หุยผู้ชมมีคนกดปุ่มไปส่ง
ตั้งหัวระดับ
โอ้โห
จังหวัด
ก็มาลงกดปุ่มนะครับ
เล็ก
อุ้ย
คน
ว้าวนะ
200 ล้านเลย
เลย
ว้าวนี่มันคืออะไรเนี่ย
ได้ระดับปาก
200 ล้านเลยว้าว อุ้ย
ปลอดภัย
ฮะ
ตัวเลขอะไรครับ
โอ้มันมีอดัสตี้ทีมเข้าสิงหมดเลย ไอ้เปิ้ลว่าตอนนี้มีเงินอยู่14น่าจะซื้อ ที่กดโคลาไหม
ไม่
เร็วมาก
อีจะมาอ้ายทำไม
ที่กดโคราชเลย
เอาก็ที่กดน้ำไง
ที่กดโคราชเลย
ตู้หยอดเหรียญน่ะ
ไม่มี
จากพร้อมกัน
มันมีซื้อ
นะ
หน้าขาวเขาก็ เกียร์และความสามารถ มันก็รู้ได้เลยว่าใครเคยเห็นหน้าเขาไปแล้วบ้างไม่ว่าจะผ่านวิดีโอ ภาพหรือเขาจะฆ่าคนที่เห็นหน้าเขานั่นเองผมพูดระดับปกติละกันเพราะถ้าไม่ไปจ้องหน้ากันหลายคนไม่น่าจะมีอะไรนะไปตัวต่อไปกันเลย SCP-82
นี่ผมจะเอาถั่วมากินข้างนอกครับ ถั่วว้า คือผมเอาถั่ว
ที่ปกติก็จะ
มากินข้างนอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะกินในบรรยากาศอันเย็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 นเยือกนะครับ
ความลอง
กินด้านบน
การใกล้หมด เห็นความคิดอีก อะไรของมันวะเนี่ยผมให้ระดับฉวาดละกัน ว่า
นะ enjoy ครับผม
Enjoy ครับผม
สบาย
โอ้โหหน้าเป็นอย่างนี้โอ้โห
อุ้ย
ด้วยความอันตราย เนี่ยแต่ไป เลย
วิ่งปองแรงแรงแรง
ของมาเป็นท่าอีกด้วยโดยที่เป้าหมายที่แก
เต้นแล้วเต้น
คือ ว่า
นี่
จะป่วยจะอยากเปลี่ยนทุกคนให้เป็น SCP-049-2 ให้หมดผมให้ระดับประเทศละกันเพราะถ้าจับพี่แกมาขังตั้งแต่แรกๆไม่ได้พี่แกแพร่เชื้อไปได้เรื่อยๆแพร่ไปทั้งประเทศแค่ประเทศอื่นก็น่าจะกลายเป็น
โอ้ส้มเยอะ
SCP-049-2 กันหมดครับถัดมาคือ SCP
ก็ทำไมเปอร์เขาทำกระจกแตกไปแล้ว
ตัวโคตรบาง
น่ารัก
ผมจำได้ว่าเหยียบครั้งเหยียบ อ่ะ
เปลี่ยนเป้าหมายให้ ได้และสามารถ ได้ สรุปคือน้องปลอดภัยนะถัดมาคือ
ไป
บล็อกโคล่าเหรอ
เบลบันไดที่มีจุดๆแบบไม่สิ้นสุดที่โผล่ในมหาลัย
อย่าตีโออย่าตี เฮ้ยทำไรอ่ะ
ไปก็จะมี SCP 1 สต็อกเกอร์เราอยู่ข้างล่าง
ไปนอนด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยครับมีคน มากินแอบกินด้วยเนี่ยนะครับผม
ไม่เล่นหนึ่งลานทาโคตรโหด ทาโคตรโหดเชฟกระทะเหล็ก
โอ้
เชฟกระทะอ้วน
ยโอ้ เช็คกระทะถั่ว โอ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้อุกกาบาตตกอย่างหนักนะครับ
ไปแค่ว่า
ว่า ซื้อตุ๊กน้ำนะ
ติดก็แล้วกัน
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยซื้อตุ๊กน้ำมา เฮ้ยเอาได้
ซื้อตู้คลิปตุ๊กตาก่อน
อาจจะเหตุการณ์มันก็ได้อยู่
เฮ้ยแล้วมันอุกกาบา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอะไรวะเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวดูอุบาท
โอ้ยโคตรตูมเลยมันชน โอ้ยมันไวก็โต
โอ้ใหญ่มากมากโอ้โห ดูมือ
มันน่าจะเหมือนอารมณ์ทำนองว่าเป็นพวกฆาตกรต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ
ซื้ออะไรตู้น้ำเหรอ
ใช่
Perfectly Normal Regular O
ซื้อตู้น้ำอ่ะเอ็นจอยครับผม
ร้านขาย
ไม่ต้องมีคนโฆษณาให้ด้วยมีคนโฆษณาให้
แล้วมันเป็น
แต่ เดี๋ยวต้องรอก่อนต้องรอตังค์มา
ระบบเข้าไปในร้านอีเกีย
ครับ นี่ครับซื้อเลยผมซื้อ A4 A4 ชอบกินผมชอบกินกระดาษนะครับ เขียน A4 ผมชอบกินกระดาษ นี่
ลามาเลย
นะครับแล้วก็มากินตรงนี้จุดที่เย็นที่สุดที่ผมเคยกินมาแล้ว
นี่มีคนโฆษณาให้
นี่แหละซื้อเลย เฮ้ยนี่มัน หนูแดกโค้กเหรอ
สามารถใช้มือขยับตุ๊กตาในรูปได้หรือถ้าเธอถ่ายรูปประตู
นี่ครับนี่ครับโค้กนะครับ Enjoy ครับผม อุ้ยว้าวผมได้ออร่าด้วยโอเค
โอเค
เก็บไปกินดีกว่า ตอนนี้ผมว่ากินถั่วมากไปแล้ว ตัวผมจะกลายเป็นถั่ว โอ้ยโดน โดนผลักจากรถ โอ้อ้าว
เออ บังทำไมอ่ะ
แต่ช่วยเหลือตัวประกัน
เบอร์มึงรู้จักบอกคนสูบเจลลี่บีนอะ
อาชญากรถัดมาคือ
คนสูบเจลลี่บีน
ไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนกับตัวก่อนหน้า
โอ้ยเขียนแปลกๆเนี่ย
สามารถผลิตของเหลวได้ทุกชนิดในแบบที่เราอยากได้แทนครับ
เขียนอะไรอะ เขียนอะไรอยู่
ซีเรียกได้ว่ากล้าการได้กันเลยนะแต่ไม่ได้แค่นั้นนะครับ
แล้วก็มีนูบยืนข้าง ข้างไร่ของคุณใบเปิร์นะครับ ตอนนี้เขากำลังเขียน <laughs> โอ้ว้าว เยี่ยมยอดกระเทียมดอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แอะ โอ้ยกิ่งไม้ทิ่มโอ้ย กิ่งไม้ทิ่ม
ได้รับการอนุญาตให้ควบคุมดูแลโดยเจ้าหน้าที่ของ SCP
อาบังมิงมิงไม่รู้มันรักษาจริงเปล่าครับ
Enjoy ครับผม
โอ้ยรักษาจริง โอ้ enjoy ครับผม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังเอาลูกขึ้นฉัน
เอเอเอยังไงนะวินเอเอเอ เฮ้ยถ้านั่งรู้บอก ที่ตำนานที่สุดที่เราเคย เจอบ้านเจอบ้านเจอบ้านบอกไป จึงมึน
ที่เหลือเป็นแค่เศษไม้และเศษผ้าครับแถมมันยังสามารถย้ายได้ทั้งกองเศษไม้หรือแม้แต่แยกชิ้นส่วนเล็กๆออกมาเคลื่อนย้ายก็ยัง
เอ๊ะ Location.
ไม่เข้าไม่เข้า
ได้แต่มันจะโจมตี พยายามเคลื่อนย้ายมันด้วยความรุนแรงได้ฮะโดยที่มันจะเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนของตัวเองเข้าไปในปล่องของเหยื่อครับซึ่งจะทำให้เกิดการและเสียชีวิตได้
วิ
เพราะว่าเขาจะโจมตีคนที่ทำร้ายมัน
เอ๋อี อ่ะ
คือ Reluctant Dimension Hopper ถ้าแปลเป็นไทยก็คือนักกระโดดมิติที่ไม่เต็มใจ เขาเป็นแค่เหมือนนักเดินทางข้ามมิติที่ไม่สามารถควบคุมการเดินทางของตัวเองได้และยังสามารถไปยังมิติต่างๆที่น่าสนใจและอันตรายได้ด้วย
เอ๊ะ Am location.
ปองไงโอ้อุ้ยโต๊ะแตกเลยอุ้ย โต๊ะแตกไปเลโก้เลยครับ ทำอะไรอ่ะ
ด้วยและทาง
ผมกำลังอร่อยกันสวยว่ะ
วิดีโอจะเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่ดูและมักจะมีเนื้อหาที่น่ากลัวและบิดเบือนความเป็นจริง ครับเพราะเป็น SCP ที่อันตรายต่อสุขภาพจิตของผู้ที่ดูวิดีโอและมัน ระมัดระวัง
โหเนอะ
ต่อจากนี้เป็นหนึ่งใน SCP ที่สำคัญและทรงพลังที่สุดของ SCP Foundation มันเป็นเครื่องจักรสร้างโลกใบใหม่และมันสามารถสร้างมนุษย์โคลนรวมไปถึงฟื้นฟูอารยธรรมมนุษย์หลังจากเกิดเหตุการณ์วันสิ้นโลก
ไอ้เรื่องโทนอ่ะมันมีอยู่จริง
ทำให้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ location.
ในการปกปิดการดำรงอยู่ของมัน
เอะเอะเอะ
เนี่ย ผมไม่รู้ว่า เขาเป็นส่วนหนึ่ง ครับ
เอานี่นะมันไม่มีอยู่จริงเนี่ยมันขี่โม
มีแต่พระเจ้าด้วยเหรอมั้งถัดมาคือ
ว้า
S7B ตัวของมันถือเป็นภัยคุกคาม
เอ๊ะเอ๊ะ
ชุบ
ด้านความคิด
โอ้โดนชนอ่ะ
ความคิดเกี่ยวกับ
เป็นครึ่งชั่วโมงนี่
เฮ้ย
SCP-3125
แหละ
ไอ้พี่โมล่ะโอ้ย อุ้ยหัวปักดินเลย
กินได้ ด้วย
ว้า
เท่าไหร่มันก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น
พูดความจริงเลยเต้นครึ่งชั่วโมง
SCP-3125 มีเป้าหมายที่จะขยายอิทธิพลของมันออกไปเรื่อยๆและมันก็ทำได้สำเร็จด้วย
เดี๋ยวมาแอบตู้สะพานครับ
การมี
ไม่หรอก เดี๋ยวหลายหลายนาทีหลายสิบนาทีเดี๋ยว ตอนนี้เรากำลัง AFK
อืม
ขอโลเดียวแต่ตัว
เอาละครับก็ขอ
เอเอเอ
โคตรใหญ่
ปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยว